หนีแม่มาเที่ยวตั้งไกล แม่เข้าคอกแล้ว ไป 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 ไปหาแม่ไปลูกปะ ไปหาแม่เร็ว หาแม่ หาแม่ มื้ออื่นเอาใหม่ มื้ออื่นออกมาใหม่ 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 ไข่มุกก็ได้ ไป ให้ลูกไป ไปลูกไป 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 เข้าคอกไป เข้าคอกเด้อ เข้าคอก เข้าคอก คุณแม่ แม่ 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 โอ้ ไป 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 แม่เรียกมาไปแม่ ไป ตีดากกันเนาะ มันมาขี้มาตดอยู่นี่วะ ไป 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 ไปหาแม่พู้นนะ ไป หาแม่เร็ว หาแม่ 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 ไปตีดาก ตีดากต้นๆ คนกันเนาะ ตีดากต้นๆ คนกันเนาะ โดนตีแล้วนะเนี่ย โดนตีแล้วนะเนี่ย จะมารีบกินอะไรตอนกลางเย็นๆ นี่ ไป จะไปหาบ้านหาปู่เร็วๆ เร็วๆ คอก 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 มึงสิว่าหยุดจึงเสยบ่ ให้ไปคอก บ่ได้ให้มากินหญ้า ไป ไปแม่ไข่มุก ไปเร็ว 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 ไข่มุกเร็ว ไป โอ้ย